โอ้โยสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ ที่โรงเรียนอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าใครเคยโดนกันบ้างนะ ก็ มีเพื่อนผมคนนึงนั่นแหละ ถ้ามันก็คือคนที่เคยมาออกช่องนะ ในคลิปแรกๆเลยอะ คลิปแรกๆของผมเลยที่ไม่ค่อยมีเสียงมันเคยมาออกในคลิปนั้นอยู่ skin หน้ากากอะใช่ นั่นแหละมันอะ skin ที่ไม่ค่อยเติมไม่เติมเลยแหละ คือมันก็ปัญหาชีวิตของมันก็คือเว้ยคือ ไม่รู้ทำไมนะเวลาผมไปโรงเรียนแล้วมันมาแล้วจะมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ยผมตั้งชื่อมันว่า A เว้ย แล้วก็อีกคนหนึ่งที่โดนรังแกบ่อยๆ B เว้ย คือ A เว้ยมันเวลามันเห็น B ใช่ไหม A มันก็จะเดินมา แล้วมันก็จะ แล้วก็แปะหัว A เข้าไปเฮ้ยถูกปะช่างมันนั่นแหละ แล้วมันก็จะแบบเขาเรียกไงอะ ก็มันก็จะวนลูปแบบนี้ไปทุกวันทุกวันครับ ผมก็คิดว่าเฮ้ยมึงจะไม่ขัดขืนหน่อยเหรอวะ คือมึงโดนตบหัวทุกวันมึงรับได้เหรอผมก็คิดอยู่ในใจนะว่าเฮ้ย ความคิดมึงจะเป็นแบบนี้ปะวะชัก RPG ออกมายิงในใจอ่ะ ถึงแล้วก็ ยิงเลยเว้ย คือแม่ง มันแบบ ก็ถ้าใครเคยเจอปัญหานี้ในชีวิตจริงก็ บอกผมหน่อยแล้วกัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันนั่นแหละคือมันทนได้ว่าโดนตบหัวทุกวันเนี่ย แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย